อันนี้เป็นเคสที่สองเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะ เป็นผู้จำหน่ายของบริษัท โฟร์ไลฟ์ นี่แหละค่ะ เดิมก็เป็นมะเร็งอยู่แล้วนะคะ เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ เป็นมะเร็งเต้านม แล้วทีนี้ก็มารู้จักกับบริษัท โฟร์ไลฟ์ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ plus นะคะ แต่ความสม่ำเสมอเนี่ยน้อยไม่ค่อยได้ทานนะคะ ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งเดินไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้ามะเร็งเนี่ยนะคะ ที่ไปตรวจแล้วไม่พบเนี่ย มันลุกลามเข้าไปที่กระดูก เพราะมันไม่มีอาการเลย มันเข้าไปในในสไลด์เห็นไหมฮะ ที่จะมีรอยจุดดำๆ ที่จุดดำๆตามโครงกระดูกนะ
ตามโครงกระดูก
ปรากฏว่าไปเกาะ มันเข้าไปทำลายกระดูกข้อที่สิบเอ็ด ที่ควบคุมการเดิน เดินไม่ได้เลยค่ะ คราวนี้พอเดินไม่ได้เนี่ย ก็ไปเข้าโรงพยาบาลนะคะ ศิครินทร์ ทางศิครินทร์ก็บอกว่า ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดครั้งเนี้ย ที่จะเปลี่ยนกระดูก เพราะว่ากระดูกถูกทำลาย ข้อที่สิบเอ็ดถูกทำลาย หนึ่งล้านบาท
อืม
หนึ่งล้านบาท ก็มาปรึกษากันว่ามีที่ไหน พอดีคุณหมอที่จะทำการรักษาเนี่ยนะคะ ท่านประจำอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็เลยเขียนใบส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ คุณหมอบอกว่าการผ่าตัดครั้งนี้จะทำให้ดีที่สุด อย่างน้อยให้นั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตนะคะ ให้นั่งรถเข็นไปตลอดชีวิต เอ่อ เพื่อนก็ตัดสินใจขายธุรกิจทั้งหมดเลย เพราะว่านั่งรถเข็นนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ก็ขายเลย ก็ตกลงเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลตำรวจ ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด หนึ่งแสนทอนห้าบาท ต่างกันไหมฮะ
ก็ต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะนะคะ ก็มาผ่าตัดก็ได้จัดให้ เพราะว่าเรารู้เลยว่าการที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยนะคะ มันจะต้องไปกระทบกระเทือนกับเส้นประสาท สมองจะสั่งการไม่ได้ ก็จัดให้พี่เขาทาน เอ่อ บี ซี วี plus Renemo
Recall
Liovida
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ Recall ค่ะ Liovida คือให้ทานทุกสามชั่วโมงก่อนผ่าตัดนะคะ หลังจากนั้นพอผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาพักฟื้นนะคะ ก็คุณหมอก็บอกว่าต้องไปพักอยู่ในห้องเนี่ยนานแล้ว คุณหมอบอกว่าไปทำกายภาพเถอะ ก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปากน้ำ ก็มีใบส่งตัวไปนะคะ มีใบส่งตัวไปแล้วก็มีเอ่อเนื่องจากผ่าตัด สันหลังเนี่ยนะคะกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะมีเจาะถุงปัสสาวะออกมาด้วยนะคะ ก็ย้ายโรงพยาบาลไปพร้อมถุงปัสสาวะที่ติดไปด้วย พอไปถึงที่ทางโรงพยาบาลก็บอกว่า ระดับ คนไข้เนี่ยมี ระดับเท่าไหร่ทางโรงพยาบาลส่งตัวไปว่าระดับสองที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับสอง แต่ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าให้ลองยกขาขึ้น เขาสามารถยกขาได้สูงมากเลย นะคะ คุณหมอเลยบอกว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องอยู่ทำกายภาพที่โรงพยาบาล เดี๋ยวจะสอนท่าให้แล้วกลับไปทำที่บ้าน นะคะ ส่วนน้องชายก็ได้มา เอ่อบอกกับพี่สาวบอกว่าวันที่ผ่าตัด คุณหมอก็เข้าไปถามคุณหมอ บอกว่ามีหวังสักกี่เปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกว่า ไม่ให้สักเปอร์เซ็นต์เดียว เพราะว่ามะเร็งกระดูกที่รักษาผ่านมานะคะ ไม่มีใครรอด นะคะไม่มีใครรอด นะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มแข็งแรง เขาก็จะเข้าไปตรวจอีกทีหนึ่งเพื่อว่าจะมีการให้คีโมหรือเปล่า พี่ก็เข้าไป ทันทีที่ออกจากห้องมานะคะเขาไลน์มาหาเลย อยากตะโกนให้ดังๆว่าไม่ต้องคีโม
ว้าว
นะคะ แล้วตอนนี้ หลังจากเห็นภาพไหมคะ
อืม
เห็นภาพไหมคะเขาสามารถไปเที่ยวกับเราได้ที่กาญจนบุรี นะคะแต่ก่อนที่จะเดินแบบไม่มีถุงปัสสาวะเนี่ย แกอยากจะถอดถุงเนี่ยพยาบาลบอกว่า ไม่ได้ เพราะว่าภายในแปดชั่วโมงถ้าไม่มีการ ฉี่เนี่ยนะคะจะต้องพาคนมาสองคนจะต้องมา พาอีกคนหนึ่งมาเพื่อมาฝึกการสวน นะคะ เขาก็เทสเดี๋ยวนั้นเลยทานน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะแล้วหนึ่งชั่วโมง ก็ฉี่ออกไปปรากฏว่าน้ำ เหลือในกระเพาะปัสสาวะสี่ร้อยซีซี พยาบาลบอกว่า ไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังมีน้ำปัสสาวะค้างอยู่ พี่เขาก็บอกว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเขาสามารถ ปัสสาวะมาได้มากขนาดนี้เขามีความรู้สึก เพราะว่าโฟไลท์เนี่ยเข้าไปช่วยรักษาเส้นประสาท นะคะ การสั่งการมันยังปกติอยู่ ตกลงว่าเอาถุงฉี่ออกเห็นไหมคะ
ว้าว
เย็บเย็บปิดเย็บปิดเลย
ค่ะแล้วรูปที่ยืนนี้นะคะ เป็นรูปเมื่อเดือนที่แล้ว
จันทบุรี
ค่ะ
จันทบุรีเหรอพี่
เอ่อตอนนี้อยู่ที่สมุทรปราการใช่ไหมคะ อันนี้เป็นรูปที่เดือนที่แล้ว แล้วเผอิญสามีเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ ต้องกลายเป็นคนที่ดูแลสามีอยู่ตลอดเวลา ต้องขอบคุณบริษัท โฟร์ไลฟ์มากๆเลยที่รังสรรค์ สิ่งที่ เหลือเชื่อให้กับ โลกของเรา ให้เราทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ ขอบคุณค่ะ